สมัครพร้อมเพย์ที่ตู้ ATM กรุงไทยสีฟ้า มีวิธีการอย่างไร สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่อง Cyber Channel และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ รวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมใหม่ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระประโยชน์มากมายจากช่อง Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับ วิธีการสมัครพร้อมเพย์ที่ตู้ ATM กรุงไทยสีฟ้า ที่เราพบเห็นทั่วๆไปนะครับ ด้วยบัตรเดบิต ATM ของเรานะครับ เพื่อเอาไว้รับเงินจากภาครัฐต่างๆนะครับสำหรับวิธีการสมัครพร้อมเพย์ก็มีหลายช่องทางนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมขอยกตัวอย่าง สมัครพร้อมเพย์ที่ตู้ ATM กรุงไทยสีฟ้านะครับ ที่เราพบเห็นทั่วๆไปนะครับ ด้วยบัตรเดบิต ATM ของเราเอง สมัครง่ายไม่ยุ่งยากนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาดูเงื่อนไขในการสมัครพร้อมเพย์กันก่อนนะครับว่า มีเงื่อนไขอย่างไรบ้างนะครับ 1 บัญชีผูกได้สูงสุด 1 หมายเลขประจำตัวประชาชนกับอีก 3 เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ 1 หมายเลขประจำตัวประชาชน หรือ 1 เบอร์มือถือผูกได้ 1 บัญชีเท่านั้นนะครับ ตามรูปภาพนี้เลยนะครับ เมื่อเราทราบเงื่อนไขเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาสมัครพร้อมเพย์ที่ตู้ ATM กรุงไทยสีฟ้าไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ให้เราไปที่ตู้ ATM กรุงไทยสีฟ้านะครับ แล้วก็สอดบัตร ATM เข้าไปในเครื่อง แล้วใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับ กดตรงที่บริการพร้อมเพย์ กดตรงที่สมัครบริการพร้อมเพย์ กดตรงที่ผูกด้วยบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เพื่อเอาไว้รับเงินจากภาครัฐต่างๆนะครับ กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือและกดถูกต้อง เลือกประเภทบัญชีที่ผูกกับบัตร ATM ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องแล้วกดตกลง เมื่อเราผูกพร้อมเพย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถรับเงินทางพร้อมเพย์ได้เลย เมื่อมีเงินช่วยเหลือจากภาครัฐต่างๆ ก็จะถูกโอนมาที่หมายเลขพร้อมเพย์ของเรา เงินก็จะเข้าบัญชีกรุงไทยของเรานั่นเองนะครับ ง่ายๆนะครับ เพียงไม่กี่ขั้นตอนเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระประโยชน์มากมาย จากช่อง Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ